หนังเรื่องยิ้มสวัสดีของพรพจน์รัชนีวันนะครับพาเราไปเที่ยวไกลนะครับ จากกรุงเทพนู้นนะครับไปถึงจังหวัดสงขลาวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าผ่านไปที่ไหนมั่งนะครับและภาพที่ท่านจะเห็นทั้งหมดนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือว่า สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับผ่านตัวละครสองตัวนะครับก็คือคุณ นวรัตน์ยุคตนันท์ ซึ่งเป็นนางเอกนะครับแล้วก็พระเอกคนนี้ครับคุณไพโรจน์สังวริบุตร ที่แรกที่จะไปนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นขนส่งสายใต้นะครับ ที่อยู่แถวแถวถนนจรัญสนิทวงศ์ในอดีตนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีนะครับเพราะว่า ไปใต้ต้องขึ้นรถที่นี่แหละครับ แล้วก็หนังพาไปที่ ถ้ำเขาหลวงนะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่นางเอกนั่งรถแล้วก็นอนฝันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าไปเที่ยวเหมือนกันนะครับ ก็เที่ยวที่ถ้ำเขาหลวง ในแต่ละฉากนั้นจะมีบทสนทนานะครับแต่ว่าผมจะตัดบทสนทนาทิ้งออกไปให้หมดนะครับเพื่อที่จะให้เห็น สถานที่สำคัญในอดีตนะครับเน้นเป็นเรื่องของสถานที่นะครับนี่คือเขาวังนะครับ ก็จะเป็นฉากที่พระเอกนางเอก เดินเที่ยวนะครับแต่ว่าอยู่ในความฝันของนางเอกนะครับก็คือคุณ นวรัตน์ยุคตนันท์นะครับที่เดินตามหลังมานุ่นก็คือคุณเศรษฐาศิระฉายานะครับ แล้วที่เพชรบุรีนี่เองนะครับก็จะมี การละเล่นอย่างหนึ่งนะครับก็คือหนังตะลุงเมืองเพชรนะครับจากนี้จะเป็นฉากที่คุณไพโรจน์สังวริบุตรนั้นไปเชิดหนังตะลุงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้เห็นหน้านิดหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณไพโรจน์สังวริบุตรนะครับ จากนั้นนะครับจากเพชรบุรี รถบขส.ก็จะพาไปที่ หัวหินครับนี่ครับ ไปรษณีย์โทรเลขหัวหินนะครับ อาคารยังอยู่ไหมครับปัจจุบันต้องถามคนหัวหินนะครับนี่เป็นภาพเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับนางเอกเดินมาที่นี่ เห็นเขาปิดนะครับยังไม่เปิดทำการ ครับ หนังก็ไปถ่ายทำที่นี่แล้วอีกที่หนึ่งนะครับบขส.หัวหินครับ นี่ครับบขส.หัวหิน ปัจจุบันไม่น่าจะมีแล้วนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปนั่ง รอที่จะซื้อตั๋วนะครับ การเดินทางมีอุปสรรคนะครับเนื่องจากว่านางเอกหนีพ่อหนีแม่มา ตัวพระเอกนี่เป็นนักข่าวแล้วก็มารู้จักนางเอกเรียกว่าด้วยความบังเอิญนะครับแล้วก็ถือโอกาสติดตามข่าวไปด้วยโดยที่นางเอกนั้นไม่รู้ตัวนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของหัวหินนะครับ นี่ครับชุมสายโทรศัพท์หัวหินนะครับ ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับสมัยแต่ก่อนต้องโทรศัพท์ทางไกลกันแบบนี้แหละครับ จากนั้นก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่รถบขส.นี้วิ่งไปนะครับแล้วก็มีรถบรรทุกซุงนะครับ หลายท่อนเลยนะครับเต็มรถเลยนะครับ บรรทุกซุงผ่านมานะครับ อ่าเชือกหลุดเห็นไหมครับไอ้ไม่ใช่เชือกโซ่หลุดครับ ก็ทำให้ซุงนั้นหลุดตกลงขวางถนน กว่าจะเคลื่อนย้ายออกไปได้นะครับรถออกไปได้ก็ทำให้รถเสียเวลา รถก็เลยเข้าไปจอดที่สถานีบขส.ประจวบคีรีขันธ์นี่ล่าช้ากว่า ปกตินะครับ นี่ครับรถมาจอดที่บขส.ประจวบคีรีขันธ์ โชเฟอร์ก็บอกว่าให้ค้างคืนที่นี่ก่อนนะครับแล้วถึงจะเดินทางต่อไปได้ ก็เป็นนั้นว่าต้องลงรถกันตรงนี้ก่อนแหละครับคุณไพโรจน์สังวริบุตร คุณอวรัตน์ยุตนันท์นี่สำล้อในสมัยก่อนนะครับ สี่สิบหกปีที่แล้ว ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ของบขส.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่นะครับ ก็ยังมีมีเรื่องมีราวอีกหลายอย่างนะครับแต่ว่าผมตัดเน้นเฉพาะสถานที่ที่มองออกนะครับว่าเป็นที่ไหนหรือว่ามีป้ายชื่อบอกอย่างชัดเจนนะครับ เช้าก็จะมาขึ้นรถต่อไปนะครับ จะไปถึงบางนารานะครับแต่ว่า ตอนนี้ขึ้นรถแล้วครับแล้วก็จะมีบทพูดนะครับตัดออกไปนะครับทีนี้ก็ ระหว่างรถวิ่งออกไปนั้น ตัวพระเอกเริ่มรู้แล้วนะครับว่า จะมีตำรวจมาดักจับเนื่องจากว่าผู้เป็นพ่อของนางเอกนั้นให้รางวัล สำหรับผู้ที่ติดตามลูกสาวกลับมาได้ค่อนข้างสูงนะครับก็เลยมีการออกตามหาตัวกัน นี่ครับทีนี้ก็ต้องลงจากรถแล้วหนีไปทางอื่นนะครับ สุดท้ายก็มาโผล่ที่บขส.สุราษฎร์ธานีครับ ก็จะอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วหนังก็จะตัดไปที่สงขลานะครับ นี่ครับ บขส.สุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปที่สงขลานะครับสงขลานี้จะเน้นไปที่หาดเก้าเส้งนะครับจะมีบทพูดนะครับถึงที่มาที่ไปพระเอกจะเล่าให้นางเอกฟังนะครับว่า หาดเก้าเส้งนี้ มาจากเก้าแสนก็จะเล่าถึงที่มาที่ไปนะครับ นี่แหละครับหนังที่พาเราไปเที่ยวเรียกว่าล่องใต้เลยนะครับ เริ่มจากเพชรบุรีหัวหินประจวบสุราษฎร์ แล้วก็ไปที่สงขลาสงขลาเน้นๆไปที่ หาดเก้าเส้งนะครับ หนังของคุณพรพจน์รัชนีวัน ไปถ่ายทำเอาไว้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ก็เลยตัดเป็นฉากเรียกว่าเป็นฉากสำคัญ เผื่อบางท่านอาจจะคิดถึงภาพในอดีตนะครับจริงๆเขามีภาพ มุมสูงด้วยนะครับแต่ว่า ไม่กล้าระบุนะครับว่ามุมสูงที่อยู่ในฉากไตเติ้ลนั้น ถ่ายที่จังหวัดอะไรนะครับเพราะว่าเป็นชายหาด ซึ่ง ทั้งเพชรบุรี ยันถึงหาดเก้าเส้งนั้น มีชายหาดทั้งหมดนะครับแล้วก็ไตเติ้ลไม่ระบุนะครับว่าถ่ายที่ไหนเป็นภาพมุมสูงซึ่งน่าดูนะครับสวยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับ Google Map ในปัจจุบันก็ได้นะครับ ทำให้เห็นถึงบรรยากาศพื้นที่การใช้ประโยชน์ในพื้นที่รอบชายทะเลที่อยู่ในฉากไตเติ้ลนะครับแต่ว่า วันนี้ไม่ได้นำมาให้ดูนะครับมาดูฉากที่เจาะและเห็นเห็นชัดๆมีป้ายชื่อระบุแบบนี้แหละครับ